พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย <coughs> เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียว วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง พระสงฆ์องค์เจ้ากันมั่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การบวช ซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสสังคมมากมายเยอะแยะนะครับในการบวชของ คุณเขื่อนนะครับ คุณเขื่อน ภัทรดนัยเศรษฐสุวรรณ หลายคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับถ้าเอ่ยชื่อนี้แต่จริงๆเขาก็เป็นนักร้องที่โด่งดัง แล้วก็เป็นนักร้องซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเป็นนักร้องซึ่ง มีเรื่องราวต่างๆในการทำสื่อเยอะมากๆนะครับ ก็คือคุณเขื่อนเนี่ยครับเขาเป็นเกย์ แล้วเขาก็ไปบวช เขาบวชตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะครับบวชก็เพื่อที่จะทดแทนคุณพ่อแม่แล้วก็บวชแบบเงียบๆฉายาของท่านก็คือฐานะสัมปันโน นะครับ แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า คนเป็นบัณฑิต บวชได้หรือ ผมก็ยังอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับในฐานะที่ผมก็มีความรู้นะ เห็นหน้าตาแบบนี้ผมจบ ปริญญาโท คณะพุทธศาสตร์นะครับ สาขาพระพุทธศาสนาที่มจรนี่แหละครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ครับผมมีความรู้มาก ในเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าในเรื่องวัดวาอาราม แต่ไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับก็ปล่อยให้คนที่ไม่ค่อยมีความรู้เขามักก็จะพูดกัน ในเรื่อง พุทธพุทธเทียมในเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับก็ขี้เกียจพูด ฟังเขาซะมากกว่าแต่งานนี้ก็จะขอวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับกับคำว่าบัณฑิต คือพระพุทธเจ้ากำหนดไว้ว่าบัณฑิตนะบวชไม่ได้ แล้วพระเขื่อนนี่คือบัณฑิตไหม คนเราไม่ค่อยรู้หรอกครับความรู้เท่าหางอึ่ง ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าพระเขื่อนเป็นบัณฑิต ต้องไปสืบสวนสอบสวนพระอุปัชฌาย์ว่าบวชให้ได้ยังไงต้องไปสืบสวนนู้นนี้ ว่า ต้องเอาเรื่องเอาราวนี่คนที่ เขาเรียกว่าโหร ศาสนานะ เราเคยคำได้ยินคำว่าโหรสถาบันแต่นี่คือโหรศาสนา ความรู้แม่งก็ไม่มีแล้วแม่งก็พูดจาไปเลอะเทอะเปื้อนกันไปหมด คำว่าบัณฑิตนะครับ หรือ บุรุษรักเพศ หมายถึง คนที่บกพร่อง เขาเรียกว่า คนที่เพศบกพร่อง นะครับ ก็คือคนที่มีความเบี่ยงเบี่ยงเบน โดยกำเนิด มีใจเป็นหญิง จำนะครับ ฟังให้จบนะครับมีใจเป็นหญิงจนไม่สามารถข่มความเป็นหญิงนั้นได้เลย อ่า หรือคนแปลงเพศ คนที่ทำนม เหมือนสตรี ก็เหมือนกับขันทีครับขันทีในยุคก่อนมีเพศสอง เพศอยู่ใน คนเดียวกัน นะมีทั้งเพศหญิงเพศชายมีนะครับหลายคนนะครับมีทั้งอวัยวะเพศหญิงด้วยและมีไอ้จูด้วย อยู่ในคนคนเดียวกันมี แต่ถ้าบุคคลที่ต้องการบวชนั้นเป็นบุรุษเพศสมบูรณ์หรือบ่งว่าเป็นบุรุษก็สามารถบวชได้ไม่ได้เกิดปัญหาแต่อย่างใด อ่าเดี๋ยวผมแปล ให้ง่ายๆภาษาบ้านๆ ก็คือคนที่เป็นบันเดาะนะครับคนที่บวชไม่ได้ก็คือไปแปลงเพศ เป็นกระเทย กระเทยเพราะว่าไปทำนม ทำนมอาจจะไม่ได้ตัดไอ้จูแต่ก็ไปทำนม ก็มีลักษณะเหมือนคล้ายผู้หญิงอันนี้ก็บวชไม่ได้ หรือไปแปลงเพศแล้วไปตัดไอ้จูทิ้งแล้วก็บวชไม่ได้ นึกออกไหม แต่คนที่เป็นเกย์เนี่ยยังมีความเป็นบุรุษ มีความเป็นบุรุษโดยสมบูรณ์ครับ ก็บวชได้ไม่ใช่บันดอก นะ ก็กระจ่างด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเกย์นะครับบวชได้แล้วก็บวชได้ บวชเยอะด้วย แล้วเป็นพระ เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ด้วย หลายคนแบบ ว่าไม่ควรผมจะบอกอย่างนี้นะครับคือความรู้สึกนึกคิดของเรามัน มันเป็นการมอง คนที่ เป็นเกย์หรือเป็น คนที่ เขาเรียกอะไร แอล จี บี ที อะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้ ว่า จะมีปัญหาเมื่อบวช นึกออกปะ เพราะว่าไปบวชนั้นอยู่ในวัด อยู่ในวัดก็จะมี พระผู้ชายจะมีเด็กวัดซึ่งเป็นผู้ชาย อาจจะมีการ ไปร่วมเพศไปมีสัมพันธ์ สวาทกันได้ง่ายที่เขาคิดอย่างนี้ ก็เลยว่าเฮ้ยไม่น่าบวชเว้ยเป็นบันดาเว้ยไม่น่าบวชเว้ยมันเป็นเกย์เว้ยมันเป็น นู่นนี่นั่นนึกออกปะ แต่ผมจะบอกให้นะครับไอ้ที่มีปัญหาเรื่องเพศเนี่ยนะครับ ไอ้พระที่เป็นผู้ชายล้วนๆเลย จริงๆล้วนๆ แล้วมันก็เอากับผู้หญิง นึกออกปะ เพราะว่าคนที่ไปบวชเนี่ยนะ จะเป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์ก็ตาม พอไปบวชแล้วเขาก็ปฏิบัติธรรมครับเขาถือศีลครับ เพราะว่าเขาจะไปเอาผู้ชายนะ หรือเขาจะไปเอาผู้หญิงนะ เขาไม่จำเป็นต้องบวชหรอกครับ นึกออกปะ แล้วเขาก็บวชแบบ เจ็ดวันบวชเดือนหนึ่งเนี่ยบวชพรรษาหนึ่งพรรษาหนึ่งก็แค่สามเดือน ใช่ไหมแต่ถ้าสองพรรษานั่นคือสองปีแต่ถ้าพรรษาหนึ่งคือสามเดือนสามสี่เดือนนี่แหละ เขาก็ลดกิเลสครับเขาไม่ไปเอาใครหรอก จริงๆ มันเหมือนกันเลยไอ้พระผู้ชายกับพระเกย์เนี่ย ถ้ามันจะไปเอากันจะไปร่วมเพศจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันก็โอกาสเป็นไปได้อยู่แล้ว นึกออกปะมันอยู่ที่สันดานอยู่ที่พฤติกรรม ของแต่ละคนเพราะนั้นอย่าไปมอง เกย์ในแง่ลบนะครับ ถ้าเขาไม่อยากจะไปปฏิบัติธรรมเขาไม่อยากจะไปถือศีลเขาไม่อยาก ที่จะไป ไป ไปเป็นคนดีว่างั้นเถอะ เขาเขาอยู่ข้างนอกดีกว่าเขาไม่จำเป็นต้องบวช นึกออกปะ อ่ะก็เลยจะพูดให้กระจ่างตรงนี้แล้วก็เลิกพูดกันสักทีหรอกว่าพระเขื่อนเนี่ยบวชได้ไม่ได้จะไปเอาเรื่องอุปชาจะไปเรื่องอะไรอย่านะครับ คือก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะต้องศึกษาข้อมูลให้รู้ลึกซึ้งก่อน อย่าไปพูด พล่อยๆนะครับบางครั้ง เห็นพระ เพื่อนผมอะสมัยเรียนอะ รุ่นน้องเนี่ย เอาเพื่อนผมก่อนเพื่อนผม อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ จะมาเรียนที่พิษณุโลก วันศุกร์ ท่านต้องเดินทางมานะมาจำวัดที่โรงเรียน แล้วก็เสาร์ เรียนอาทิตย์เรียนวันอาทิตย์เย็นกลับ นะท่านก็รวบรวมกันสามสี่รูปเป็นเจ้าวาดทั้งนั้นเลยนะ มานัดกันที่วัดวัดหนึ่งแล้วก็ขับรถมาครับ รถเก๋งปิดฟิล์มสีดำขับมาเอง ขับมาเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือ พอคนเห็นก็บอกเฮ้ยต้องสึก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  ผมจะบอกให้นะครับการเป็นเจ้าอาวาสจะบอกคุณ ชื่ออะไรวะ นิติตะวัน จำชื่อไม่ได้เงียบหายไปตอนนี้เป็นสสสอบตกไพบูลย์นิติตะวัน ที่จะมาปฏิรูป พระปฏิรูปสงฆ์ไปเลยตอนนี้หายเงียบหายปุ๋ยไปละ จบชีวิตไปละ ไม่มีความรู้เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเลยแต่เสือกจะมาปฏิรูป วงการสงฆ์ การที่เป็นเจ้าอาวาสนะขนาดวัดใหญ่เลยนะไม่ได้มีตังค์ครับ ถ้าเกิดว่าให้คนขับรถมาค่าใช้จ่ายคนขับรถ สองวันเนี่ย กระจอกกระจอกพันหนึ่งครับ แล้วเรียนสองปีอ่ะ เรียน coursework สองปีอ่ะ อ่ะอาทิตย์ละพันนะเดือนละสี่พัน เจ้าอาวาสไม่มีตังค์ครับต้องขับรถกันมาเอง นึกออกปะ มันก็แค่แบบโรคติเตียนมันไม่ได้ต้องสึก อ่าแล้วก็มี พระพระพระน้อง พระรุ่นน้องก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียน วัดก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนประมาณ สามสี่ กิโลเป็นทุ่งนาขับมาโรงเรียนผมมันอยู่บ้านนอกมจรพิษโลกอยู่บ้านนอก ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ขี่ตัดทุ่งนามาเพื่อมาเรียนคนเห็นก็โอ้ต้องสึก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  คือเขาไม่ เขาไม่มีปัญญาให้ใครขับรถมาส่งไงเขาไม่ได้มีเงินเขาไม่ได้จ้างคือถ้าไหว้วานนานๆครั้งได้ แต่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มันก็ไหว้วานไม่ไหวไงอันนี้บางทีมันก็ต้องเป็นข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับเขาต้องมาเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นต้องรู้ให้จริงนะในเรื่องนี้แล้วไม่ต้องกลัวหรอกครับ บางคนก็กลัวศาสนาพุทธจะโดนศาสนาอื่นมายึดมันจะไม่บ้าบ้าบ้าบอคอแตกไม่ทางหรอกไม่ทางใครจะมายึดได้หรอกจะบอกให้นะ แล้วก็พระที่มีปัญหานะปีหนึ่งดูสิ มีถึงสิบรูปไหมที่ไปเอาผู้หญิงที่ไปข่มขืนผู้หญิงที่ไปเอาผู้ชาย ไปโกงไปอะไรเนี่ยก็ปีหนึ่งมีถึงสิบรูปมาพระแม่งมีตั้งหลายไม่ใช่แม่งเลยพระท่านมีตั้งหลายแสนรูป นะเพราะไม่ต้องไปวิตกกังวล อ่ะแล้วมารู้จักพระเขื่อนภัทรดนัยเขตเศรษฐสุวรรณกัน นะครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์ชื่อดัง ในยุคปี สองพันนู่นนะ มีผลงานเพลงฮิตมีชื่อเสียงในวงกว้าง พอสมควรนะครับไม่ถึงมาก ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นนักจิตวิทยาบำบัด พร้อมใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวของตัวเองเป็นตัวมีความสุขกับการที่เลือกเดิน และเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับใครหลายๆคน เขื่อนภัทรดนัยนะครับเกิดเดือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ จบเซนต์จอห์นนะ รุ่นน้องผม แล้วก็จบมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด แล้วก็ได้รับทุน ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนสามประเทศด้วยกันนะ ประเทศอิตาลีประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน เขาเริ่ม มาเป็นบอยแบนด์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ร่วมกับสมาชิกอีก สี่ คนผลงานเพลงฮิตเยอะแยะมากมายนะครับ รักไม่ได้หรือไม่ได้รักอยู่ในช่วงปรับปรุงและแฟนใหม่นะครับ ก่อนจะยุติบทบาทวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งขึ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีก็แยกวง ก็เรียกว่าดังดังและแยกวงกันไป นะ แยกย้ายกันไป ส่วนพระเขื่อนก็ยังมีผลงาน ให้เห็นในวงการบันเทิงบ้างประปราย ก่อนจะประกาศข่าว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็แต่งงานกับแฟนหนุ่มเดเมียนฟรี ก็คือแต่งงานกันผู้ชายกับผู้ชายนะครับ แล้วก็ ชีวิตหลังแต่งงาน ก็ไม่ราบรื่นไม่เหมือนฝัน จึงทำให้ตัดสินใจแยกทางกัน และพระเขื่อนก็กลับมาอยู่ไทย เขาก็มุ่งเป็นนักจิต บำบัดมืออาชีพ ควบคู่กับการขับเคลื่อนความเท่าเทียมของมนุษย์ พร้อมกันนี้ก็ได้สร้างการมองเห็นและเป็นพื้นที่ปลอดภัยกับแฟนๆ ในด้านแฟชั่นความสวยงาม การแต่งตัวก็ในสไตล์ที่ชอบไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วก็กลับมาร่วมทำวงดนตรี ที เค พี กับสมาชิก โทโกะและก็ป๊อปปี้มีผลงานเปลี่ยนไปไม่ได้และเจ้าชู้ออกมานะครับ นั่นก็คือ พระเขื่อนภัทรดนัยเขตสุวรรณนะครับ หรือเขื่อน เคโอติก ฉายาเขาคือเขื่อนเคโอติกนะ ก็รู้ประวัติท่านคร่าวๆแล้วกันนะ ผมจะถามให้ว่า คนที่เขาจะไปบวชนะ เขาก็มีจิตศรัทธานะ หนึ่ง บวชตอบแทนคุณพ่อแม่ ก็คิดว่าให้พ่อแม่ได้เจาะเกาะชายผ้าเหลืองไป สวรรค์ คนที่จะทำความดีนะ ทำไมต้องไปกีดกัน ต้องไป กีดกันนะครับ การเป็นเกย์นี่มัน เป็นผู้ร้ายอ่ะ เป็นโจรเหรอวะ ทำไมเราไม่หันไปสนใจที่จะไปประณาม ที่จะไป จัดการไอ้พวกคนเลวๆ ไอ้พวกนักการเมืองเหี้ยๆระยำทั้งหลายแหละ ไอ้พวกข้าราชการที่แม่งโกงกินแม่งแดกนะ ไอ้ไอ้นักการเมืองระดับชาติระดับท้องถิ่น ไอ้นายกต่างๆ ที่แม่งแดกกันชิบหายไวป่วงคอร์รัปชันชิบหายครับ ข้าราชการต่างๆ ผู้ว่าหัวหน้าส่วนที่แม่งคอร์รัปชันกัน อันนี้เฉพาะที่ไม่ดีนะ ทำไมไม่เราไม่ไปโฟกัสตรงนั้นครับ แล้วก็เอาเรื่องเอาราวมัน ส่วนคนคนหนึ่งเขาเป็นเกย์ เขาอยากจะบวช เขาบวชให้พ่อแม่ ทำไม ทำไมต้อง ต้องไปโจมตีเขาวะผมไม่เข้าใจนะ มึงไม่ได้เป็นคนดีกันหรอกนะ ถ้ามึงไม่มีความรู้ ในเรื่องนั้นๆมึงอย่าวิพากษ์วิจารณ์ ใครทั้งสิ้นเลย จะบอกให้ไอ้พวกความรู้เท่าหาอื่น ฟังคนที่เขามีความรู้ก่อนจะไปคอมเมนต์อะไรไปศึกษาข้อมูลก่อนก่อนที่จะมา โจมตีคนอื่นเขา มึงไม่ใช่เป็นตำรวจโลกหรอก ที่ ที่จะมา เจ้ากี้เจ้าการเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้พระเขื่อนนะครับ ก็บวชไปนานๆปฏิบัติทำไปนานๆถ้าท่านได้อุปัชฌาย์ดีได้พระ เจ้าวาดดีมีพระพี่เลี้ยง ดี ท่านก็จะได้รับสิ่งดีๆ ในการบวชครั้งนี้ของท่านผมเป็นกำลังใจให้ครับ พระเขื่อน นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ซื้อกระถางผมนะ กระถางแคนตัสครับ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟครับแล้วมาทำเป็นกระถางแกะลายอย่างดีเลย ขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบค่าส่งฟรี ท่านที่จะบูชาพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับ ก็มี เป็นพระบูชานะครับลุงจ่าจ่าสิเบกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างในวัยเก้าสิบเอ็ดปีพิธีใหญ่มากๆมีหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วหน้าตัก เก้า นิ้วหน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็มีเหรียญครับ เหรียญนี่สองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมค่าส่ง ติดต่อคุยกับผม inbox เข้ามาครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย add ไลน์เข้ามาครับเบอร์ไลน์ก็จะขึ้นหน้าจอเบอร์ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาคุยกันได้ นะครับ แล้วสำหรับท่านที่สนับสนุนผมนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน ท่านที่ดูอยู่ YouTube กริชโพสต์ ชาแนล แล้วก็ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ทีเดียวขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน